ของ ซิมบาฮอนนี่แหละครับอึดอัดเหมือนกันนะครับ ไม่ทราบว่ามายังไงครับ
มาโดนจังๆเริ่มจะไหลมีสวนและมีสู้มีเถียงนะครับประเภทผีบอกเหมือนกันซีบาฮอน พงศักดิ์เล็กประมาทไม่โอ้หมัดนี้เริ่มง่วงมามีสู้เต็มหมัด ตามแรงเชียร์แล้วนะครับในมุมแดงเรียกมีหมัดมีแรก โอ้โหเต็มหมัดไป2-3หมัดนะครับซีบาฮอน
พอ แลกกันแล้วกลายเป็นของดีไปเลยครับแต่ว่าของเราก็โดนนะครับหมัดที่มาแบบไร้ทิศทางของซิมบาฮอนนี่กะลำบากจริงๆครับแต่ว่าแลกแล้วสนุก
มาทนใช้ได้นะครับโดนจังไป2-3หมัด แรงเชียร์ของแฟนหมัดมวยเลยนะครับเรียกว่าแซ่บจริงๆนะครับ
ไม่ทราบว่าโอเว่นซิมบาฮอนนี่เป็นลูกพระพายหรือเปล่านะครับ ดูเลยครับ แม่อาจจะนับถือแบบที่บ้านเรารู้จักว่าเป็นลูกลิงลมอะไรทำนองนั้นนะครับ ท่าแปลกมากครับสำหรับโอเว่นซิบาฮอน ต่อยมา33ครั้งนะครับ แพ้น็อกเพียง3ครั้งแพ้คะแนน5ครั้งเสมอ4ครั้งแต่ว่าในสถิติทั้งหมดนั้นเขาน็อกมาถึง7ครั้งครับแล้วก็ชนะคะแนนด้วยถึง14
ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าแลกไปแลกมาเผลอๆโดนสอยหงายเก๋งได้ โดนไปอีก2หมัดแต่ว่าชกลักษณะอย่างนี้แฟนชอบนะครับ ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดที่มหาชัยวิลล่านะครับโดยเริ่มมาตั้งแต่3 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นนะครับ โดยเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์ แล้วก็มีคุณธเนศแสงแก้วนะครับดำเนินการถ่ายทอดสด ในรายการศึกโตโยต้าวันนี้นะครับจะหารถดีๆสักหนึ่งคันนึกถึงโตโยต้าไฮลักซ์ไทเกอร์แน่นอนที่สุดนะครับเป็นรถยอดเยี่ยมจริงๆ
กรรมการต้องเตือนบ่อยครั้งนะครับสำหรับมวยคู่นี้พูดถึงโตโยต้าครับคุณสมิงขาว
ครับ
ที่มหาชัยในขณะนี้ครับจอดอยู่หลายสิบคันครับ
เยี่ยมยอด
กลับมาที่มหาชัยนะครับชมภาพช้ายกที่ผ่านมาครับ แหมหมัดกะลำบากเหลือเกินครับ โอเว่นซิบาฮอนนี่เรด้ายังกะหมัดของซิบาฮอนลำบากครับขอบคุณประธานกรรมการหนังสือพิมพ์สยามรัฐครับหนังสือพิมพ์สยามรัฐฉบับเดียวอ่านได้ทั้งครอบครัวขอบคุณบริษัทโตโยต้าประเทศไทยจำกัดบริษัทเดนโซ่ประเทศไทยจำกัด
อย่าลืมว่าจะหารถดีๆสักหนึ่งคันนะครับ1สวย2ความทนทานเยี่ยม แล้วก็ความปลอดภัยยอดนะครับต้องโตโยต้าไฮลักซ์ไทเกอร์เป็นรถยอดเยี่ยมของปีแล้วก็ในคืนนี้นะครับพระรามเก้าพลาซ่าก็มีโชว์ดาวมิรีนะครับโดยคุณสมยศทางกูลพรุ่งนี้มีดวงตาคงทองแซ่บอาหารเสริมสำหรับข้าวรวงข้าวใหญ่แล้วก็ได้น้ำหนักด้วยนะครับ
แฟนของทศพลหิมพานต์วันนี้โชว์พิเศษของทศพลปะทะกับกาญจนามาสิริที่วิลล่าคาเฟ่ครับกรรมการก็ต้องเตือนครับเพราะว่าแม่ลำบากครับทางด้านของพงศักดิ์เล็กก็เริ่มจะอึดอัดหงุดหงิดครับเพราะว่าซิบฮอนนั้นมาแบบไร้ตำราจริงๆครับ
มาดูชกแล้วไม่ใช่จะเคี้ยวง่ายๆทีแรกๆก็มองดูว่าเปาะสองเปาะจะหล่นนะครับแต่ดูว่าแล้วมีโต้มีเถียงลีลาการชกเหมือนลิงลมนะครับมี ผ่อนหนักผ่อนเบาโดนจังๆก็หนีออกไปอีกนะครับประเภทผีบอกเหมือนกันมาไม่รู้จะทิศทางไหน คือซิบอฮอนนะครับที่ชกกับพงศักดิ์เล็ก
ที่แปลกที่สุดคือจังหวะการ footwork ของซิมบาฮอนนะครับเอาแล้วครับโดนแล้วนะครับ เริ่มจะโงนเงนครับ footwork แปลกมากครับนักมวยคนนี้ การเข้าการออกนั้นไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
มาออกมาตะละหมัดตะละหมัดของเรานี่ถ้าบอกพลาดพลั้งนะครับไปโดนหมัดผีบอกจังๆนี่โดนไปสองหมัดทำท่างงๆนะครับออกแล้วซิบอฮอนนี่แฟนบอกไม่รีบน็อกให้ได้นะครับ
พงศักดิ์เล็กเจอกับนักมวยที่ต่อยสไตล์อย่างนี้กลายเป็นมวยชกยากแล้วตัวเขายังลำบากนะครับอึดอัดนะครับต่อยลำบาก
หลายๆคนนะครับบางทีบางครั้งชกกับมวยเดินนี่ชกดีชกกับมวยตั้งรับหรือว่าหนีนี่ชกไม่ดีนะครับ
มาแบบว่าไม่ทราบว่าจะเปิดตำราเล่มไหนสู้กันแล้วครับ ต้องไม่มั่วนะครับ ทางที่ดีแล้วพงศักดิ์เล็กต้องไม่ต่อยมั่วครับ ต้องค่อยๆจับทางไปเรื่อยๆครับแล้วก็เน้นเอานะครับ ไม่ต่อยไปตามจังหวะของซิมบาฮอน
แล้วก็ในคืนนี้นะครับแฟนมวยชาวสุราษฎร์นะครับอำเภอไชยา วันนี้มีรายการในศึกรวมใจสู่โรงเรียนไชยาวิทยานะครับในคืนนี้มีช้างน้อยศรีมงคลกับณรงค์เล็กเมืองศรีวิชัยแล้วก็มีณรงค์ชัยเกียรติพัฒนามิวสิกกับวันชัยเล็กกอดีศักดิ์หานราวีวชัยยาวิศวกรรมกับศักดิ์บรรทูลศักดิ์นิรันดร์รัตน์งานนี้มีหนังตะลุงด้วยนะครับแล้วก็ดนตรีจะเริ่มงานเวลาประมาณ1 ทุ่มตรงวันนี้ที่สนามหน้าโรงเรียนไชยาวิทยาอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีในคืนนี้ ต่อยบนเวทีนะครับ ซิมบาฮอนนี่ โดนไปหลายหมัดเหมือนกันแต่ว่า ชกไร้ตำรา ทำท่าหน้าลอยไปแล้วหมด
ภาพช้ายก4ครับ ขวาแล้วเคาะขวาแล้วกะจะทิ้งซ้ายครับโอวอนนั้นกดคอเลยครับนี่ครับ ฮุกขวาเข้าสวยนะครับขอบคุณรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัย วรรณดุรงวันครับแห่งโรงพยาบาลศรีวิชัย 5ที่กรุณาเอื้อเฟื้อให้ติดตั้งสัญญาณไมโครเวฟเพื่อนำภาพและเสียงไปยังสถานีในกรุงเทพครับขอบคุณ คุณเลิศจิตติวานิชครับกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามพันธ์กรุ๊ปจำกัดมหาชนผู้จัดจำหน่ายน้ำมันเครื่องเทรน เครื่องทำน้ำแข็งนิวตันผ่อนสบาย 12 เดือนไม่ต้องดาวไม่มีดอกเบี้ยทุกรุ่นทุกขนาดสนใจโทรศัพท์หมายเลข 6890123
มาชมยกที่5นะครับอย่าลืมว่าจะมองรถสวยๆดีๆปลอดภัย แล้วก็ได้ทุกอย่างนะครับเป็นรถยอดเยี่ยมประจำปีก็ต้องโตโยต้าไฮลักซ์ไทเกอร์นะครับสุดยอดของรถก็คือโตโยต้าไฮลักซ์ไทเกอร์และนักมวยในวันนี้นะครับ BJ การ์เด้นวิวรีสอร์ทอำเภอแกลงระยองมอบบัตรที่พักให้นักมวยไทยที่ชกในวันนี้ทุกคนทีเดียวนะครับ BJ การ์เด้นวิวรีสอร์ทอำเภอแกลงจังหวัดระยองในวันนี้นะครับ
ขอบคุณรีเจนซี่โตโยต้าโค้กเชนแอดวานซ์ยางโอตานิพระราม 9 พลาซ่า
จบคู่นี้ไปแล้วนะครับเม็ดเงินก็จะขึ้นในคู่ต่อไปนะครับแล้วก็รายการในศึกเพชรดีนัดพิเศษ ในวันศุกร์ที่10มีนาคมที่ลุมพินีนะครับรายการนี้เสียนารุคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์เป็นผู้จัดนะครับมาดูคู่เอกระหว่างศักดิ์ชัยห้องอาหารบัวตามล่านะครับเดิมพันกัน1 ล้านนะครับกับดูวาวคงอุดมแล้วก็มีโอโรโนจะชกกับสัตบันน้ำเพชรสิทธิ์โอกับกังวานเล็กสิทธิ์ภูออสแล้วก็คุณเขาอีกคนนะครับก็คือพาทานสิทธิ์เมฆน้อยจะล่อกับแสนสุขปอแก้วเสนอีกคู่หนึ่งนี่เป็นคู่มวยในรายการเพชรยินดีนัดพิเศษในวันศุกร์ที่10มีนาคมที่เวทีลุมพินีนะครับ
มาถึงช่วงนี้ดูเหมือนว่าทั้งคู่นั้นผ่อนนะครับ ก็อึดอัดนะครับสำหรับพงศักดิ์เล็ก สิงห์วังชาเพราะว่าเจอกับนักมวย ต่อยแบบสไตล์ของโฮเว่นซิบฮอนซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นนะครับในเมืองไทยนั้นเรายังไม่เห็นนักมวยไทยคนใดนะครับที่มีสไตล์การชกแบบซิบฮอนครับ อ่านยากนะครับเราใจ โดนแล้วครับ เข้ามุมนะครับเข้าสามเหลี่ยมแล้วแต่ว่าจังหวะการก้มหลบการออกการเข้านี่แหละครับซึ่งไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนทำให้กะลำบาก
มาทำท่าจะแย่นะครับโดนจังๆแต่ว่า เหมือนกับลิงลมอ่ะทำท่าจะย่นจะย่อจะสุดจะหวบลงไปแต่ปรากฏว่ามีพองมีฟูมีสู้อีกอ้าวหุกซ้ายมาหมัดหนึ่งเป็นมวยที่จับทางยากอย่างที่คุณชัยทัศน์เรียนให้ทราบนะครับว่าแต่ละหมัดที่ออกมาแล้วแล้วก็โดนจังๆไปแล้วนี่ก็ฟูขึ้นมาอีกนี่พอมากอดอีกแล้วนะครับซีบาฮอนนักมวยจากฟิลิปปินส์
กรรมการสุภชัยนะครับใช้กรรมการจากเวทีมวยลุมพินีครับเตือนทางด้านซิบฮอนนะครับว่าให้ระวังเรื่องศีรษะ ภาพช้าครับ ยังโดนถักถาครับยังไม่ค่อยเต็มสันหมัดสักเท่าไหร่ ขอบคุณบริษัทยางโอโตนิจำกัดครับบริษัทยางแห่งแรก ในประเทศที่ได้รับ ISO 9002 จากสรอและ BVQ ยาแก้ไอมูคลิกน้ำยาบ้วนปากไมเซปติกไมบาซินจากเลเตอร์ฟาร์มา บริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัดยาดมตราโปยเซียนคุณฤทธิ์สิงห์วังชา รองประธานสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติมหาชัยวิลล่าขอบคุณศักดิ์สิทธิ์ภัตตาคารและคาราโอเกะ คุณเกษียณทรัพย์สีทองบริษัทสุวรรณโอสถตราปลามังกร
อย่าลืมว่าอยากได้รถดีรถสวยความปลอดภัยเยี่ยมนะครับ และเป็นรถยอดเยี่ยมด้วยก็คือ Toyota Hilux Tiger ปลอดภัยทุกอย่างแล้วก็ทุกระบบนะครับสุดๆแล้วก็เยี่ยมยอดก็คือ Toyota Hilux Tiger ขอเชิญร่วมงานประเพณีสรงน้ำหลวงปู่ทวดอาจารย์ทิมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีวันที่ 14-20 เมษายนมีหมอศพสมโภชดนตรีตลกมโนราหนังตะลุงชมฟรีจัดโดยสุชาติแก้วเทวดากับสุทินบุญทองศรีนะครับ
ต้องนวดลำตัวเยอะๆนะครับ แต่ว่าการที่จะเข้าไปต่อยลำตัวของซิบฮอนนั้นก็ต้องระวังหัวโขกให้ดีครับเพราะว่าถ้าต่อยลำตัวนะครับต่อยให้การเคลื่อนไหวของซิบฮอนนั้นเคลื่อนไหวช้าลงช้าลงแล้วจะหนีลำบากและสุดท้าย ขึ้นข้างบนนั่นแหละครับจะเป็นประโยชน์สำหรับพงศักดิ์เล็ก ต่อยยากนะครับซิบฮอนนั้นก้มหลบเร็วเข้าออกไม่มีตำราครับ
แม่เป็นมวยที่ออกมาชกแล้วดูแล้วไม่ทนแต่ว่าไอ้ลูกหลบลูกออกลูกขยันนี่นะครับทำท่าจะงอเป็นปอกุ้งเผารัชดาไปแล้วแต่ว่ายังไม่งอสักทีนะครับคุณปัญญาทองไทยก็มีบัตรกำนันมอบให้ด้วย 3,000 บาทให้กับพงศักดิ์เล็กในวันนี้นะครับ มาโดนเหมือนกันไม่ใช่ไม่โดนนะครับแต่ว่าหลบรอดไปได้
จังหวะการกะของพงศักดิ์เล็กนั้นดูผิดพลาดเยอะครับเพราะว่า ซิโมฮอนต่อยสไตล์อย่างนี้ครับท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับ จังหวะออกหมัดนั่น ดูเหมือนต่อยต่ำนะครับหมัดนี้ซิโมฮอนนั้น จะฟ้องอยู่ตั้งนานแล้วนะครับ พอโดนเข้าไปนิดหน่อยก็เลยออกอาการให้เห็นเลยแหละครับว่า โดนนะโดนเยอะอะไรทำนองนั้นนะครับ
แม่
ก็ อ่อนนิดหน่อยครับ
ทำท่าจะฟ้องอยู่แล้วนะครับอย่างที่คุณชัยทัศน์เรียนให้ทราบนะครับ แล้ววันนี้ข้อมูลต่างๆนะครับจากยอดมวย 2,000 เป็นหนังสือมวยรายวัน เรียกว่าแนวใหม่นะครับเรียกว่าทางเลือกใหม่ของแฟนหมัดมวย8 บาท 32 หน้านะครับมีทุกหน้าแล้วก็ทุกคอลัมน์นะครับอ่านแล้วก็เกินคุ้มยอดมวย 2,000 นะครับเป็นหนังสือมวยรายวันเรียกว่าทางเลือกใหม่ของแฟนหมัดมวยโดยตรงคือยอดมวย 2,000
เรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับว่ามวยคู่นี้จะต่อยกันเพียง8ยกเท่านั้นนะครับ สังเกตดูให้ดีนะครับระยะนี้กรรมการสุภชัยนั้นจับตาที่ซิโมฮอนครับ ก้มต่ำภาพช้าครับยกที่6นะครับหมัดนี้ครับ โดนไม่จังนะครับซิโมฮอนก็เลยถือโอกาสฟ้องกรรมการซะเลยครับ ขอบคุณรุ่งเรืองทัวร์ครับคุณชเวงลักษณะวิราชคุณสุจินต์เอื้อบุญญนันท์ห้างยาตราเสือ11ตัวยาหม่องเบญจรงค์มี5สียาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวร้านคนสร้างงานสุราษฎร์ธานีครับคุณเล็กชัยยาบริษัท RFP ไฟฟ้าโรงงานฮีเตอร์และความร้อน ขอบคุณกรรมการผู้จัดการลีลาพลาซ่าถนนศรีวลานะครับวันนี้ตลกสุภดรสุเทพศรีใสทัวร์และเชิญยิ้มครับอยู่ ถนนเลียบทางด่วนและท่านผู้ชมครับอย่าลืมแวะไปชมงานมหกรรมการศึกษา 2000 ครับที่เมืองทองธานีระหว่างวันที่ 9 มีนาถึง 26 มีนาคมนี้ครับมีเรื่องราวของการศึกษาที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ
อย่าลืมว่าจะหารถยอดเยี่ยมของปีนะครับต้องนึกถึงโตโยต้าไฮลักซ์ไทเกอร์แน่นอนที่สุดเพราะว่าทุกอย่างนะครับมาลงที่โตโยต้าไฮลักซ์ไทเกอร์เป็นรถยอดเยี่ยมประจำปีและถ้าบอกจะหาหนังสือหมัดมวย รายวันสักหนึ่งเล่มนะครับตามแผงทั่วๆไปจะข่าวมวยหน้าวิจารณ์มวยและมีทั้งวิจารณ์มวยล่วงหน้านะครับหน้าฟุตบอลก็มีหน้าพระมีทุกอย่างนะครับมีครบไปหมดนักเขียนเยี่ยมๆทั้งนั้นยอดมวย 2,000 นะครับเป็น
ดูเหมือนว่ายกที่7นี้พงศักดิ์เล็ก ตั้งความหวังเหลือเกินครับที่จะเก็บ โอเว่นซิมบอฮอนให้ได้นะครับแต่ว่าต่อยยากครับดูครับมันกะลำบาก การหลบ อยู่ไม่อยู่ครับ ยกนี้ยก7แล้วนะครับ ท่านที่เป็นแฟนทศพลคืนนี้ ชมทศพลที่วิลล่าคาเฟ่ปะทะกับกาญจนามาสรินะครับ27นั้นยอดรัก28ยุย4มีนาและบรรเย็นลากแก่น5อภพรนครสวรรค์ครับ
มาทำท่าจะอยู่ไม่อยู่จะอยู่ไม่อยู่นะครับซีบาฮอนนักมวยจากฟิลิปปินส์เพราะว่าประเภทลิงลมพอย่นยุบไปแล้วนี่พองขึ้นไปอีกโดนตะ
ดูเหมือนว่าแตกแล้วนะครับ ที่บริเวณหางคิ้ว
ทำท่าเลือดซิบๆมานิดนะครับแล้วก็ในคืนนี้ที่พระรามเก้าพลาซ่านะครับโดยคุณสมยศสุธางกูล ก็มีทั้งดาวมยุรีนะครับคืนนี้มาโชว์ที่พระรามเก้าแล้วก็แซบนะครับใครที่เกี่ยวกับเรื่องของข้าวนะครับอาหารเสริมสำหรับข้าวทำให้ข้าวได้รวมใหญ่น้ำหนักดีด้วยแซบนะครับอาหารเสริม แล้วก็ปอกุ้งเผารัชดานะครับ ในวันที่2มีนาก็แอคคาราบาวมาที่ปอกุ้งเผารัชดาที่เบศแล้วก็ที่รัชดาในวันที่9มีหนูมิเตอร์ คืนนี้ที่วิลล่านะครับนกแลก็กระจายข่าวมาตลอดนะครับมีทศพลหิมพานต์ปะทะกับกาญจนามาสิริ
ยกนี้ดูเหมือนว่าพงศักดิ์เล็กนั้นต่อยได้ดีนะครับ เริ่มจะต่อย เน้นๆเลือกเป้าเอานะครับไม่ต่อยตามเกมของ ซิมบาฮอนครับ หัวมาตลอดครับตั้งแต่ยกที่6นะครับ
โอ้โห ทนใช้ได้จริงๆนะครับว่า1 2 3หน้านี่ลอยไปแล้วตัดแม่ประยูนเหมือนกันต้องทนทายาทนทานจริงๆ
ภาพช้ายก7ครับ ดูเหมือนว่าเป็นยกที่ดีที่สุดของพงศักดิ์เล็กนะครับต่อยชัดๆนะครับ ไม่มั่วไปกับซิมบาฮอนครับขอบคุณประธานกรรมการหนังสือพิมพ์สยามรัฐ หนังสือพิมพ์สยามรัฐฉบับเดียวอ่านได้ทั้งครอบครัวครับยกนี้เป็นยกสุดท้ายครับขอบคุณปุ๋ยตรามาบินครับ เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าบริษัทสยามยามาฮ่าผู้ผลิต รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า
อย่าลืมว่าจะหารถดีๆสักหนึ่งคันนะครับและเป็นรถยอดเยี่ยมประจำปีทุกอย่างได้หมด จะเป็นความแข็งแกร่งความทนทานโอโถงปลอดภัยสะดวกสบายต้องโตโยต้าไฮลักซ์ไทเกอร์รถยอดเยี่ยมของปี แล้วก็ขอเชิญชมศึกรวมใจสู่โรงเรียนชยาในคืนนี้นะครับมีช้างน้อยศรีมงคลปะทะกับณรงค์เล็กเมืองศรีวิชัยคู่รองมีณรงค์ชัยพัฒนามิวสิกกับวันชัยเล็กกอดิศักดิ์แล้วก็ตามด้วยหานราวีวอชัยยาวิศวกรรมกับศักดิ์บรรดุลศักดิ์นิรันดร์รัตน์ ในคืนนี้นะครับมีหนังตะลุงแล้วก็ดนตรีด้วยงานจะเริ่มเวลา1 ทุ่มที่หน้าโรงเรียนชัยยาวิทยาอำเภอชัยยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็งานฉลองพระอุโบสถนะครับวัดเชียงทองบ้านศาลา อำเภอเมืองพะเยานะครับในช่วงวันที่10ถึง12ชมคู่มวยระดับประเทศนะครับ12มีนามวยคาดเชือกมวยชิงแชมป์ภาคเหนือจัดโดยสสสวัสดิ์คำวงศาทวีศักดิ์คำวงศาและก็สจจิรเดช ศรีวิราชนะครับนกแลประยุทธ์สายคำอีกหนึ่งท่านนะครับ
ยกสุดท้ายนะครับพงศักดิ์ สิงห์วังชาครับ นักมวยที่กำลังมีโปรแกรมที่จะขึ้นไป ชิงแชมเปี้ยนกับ จอมโขกแห่งปีคือโยซัมชอยครับอาจจะต่อยที่เกาหลีใต้หรือที่เมืองไทยก็ติดตามข่าวเร็วๆนี้นะครับในขณะที่ผู้ชกนั้นโอเว่นซิมฮอนนักมวยจากฟิลิปปินส์อายุ 26 ปีนี่ก็วัดดวงครับเอาแล้วครับโดนเคาะแล้วนับแล้วครับ กรรมการสุภชัยนับ 5 6 7 8 นับถึง 8 ครับให้สะใจต้องน็อกยกนี้นะครับ
มาชมกันต่อนะครับทำท่าถลามันยกปีกหักโดนไป2หมัด3หมัดเรียงเข้าไปชุดใหญ่มามีขว้างมีโต๊ะมีเถียงนั่งแล้วนั่งแล้ว กรรมการสุภชัยว่าไงไม่นับไม่นับปล่อยเอานับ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 ก่อนเดี๋ยวรออีกนิดนึง2นับแล้วนะครับคุณชัยทัศน์ครับ
ครับก็เป็นโอกาสอีกครั้งครับสำหรับ ซิมฮอนครับดูครับหล่นไม่หล่นนะครับ
อีกทีเดียวอีกทีเดียวหล่นไม่หล่นยกสุดท้ายแล้วนะครับ มี แม่ลูกเก๋าใช้ได้นะครับเรียกว่านั่งพักไปก่อนนะครับคุณชัยทัศน์ครับ
ก็พักถือโอกาสอู้นะครับเพื่อให้เสียเวลาให้หมดยกไปซะเลยครับเพราะว่าเป็นยกสุดท้ายแล้วถ้าหากว่าแพ้น็อก ก็จะเสียสถิตินะครับสำหรับ โฮเว่นซิมฮอน
ถ้าวันนี้น็อกได้นะครับปอกุ้มเหารัชดานี่มีบัตรกำนัลให้ 3,000 บาทนะครับเตรียมไว้แล้วนะครับ ทำท่าจะนั่งอีกแล้ว แม่เก๋าจริงๆนะครับซีบอฮอนตัวนี้
ท่านผู้ชมครับชมภาพช้านะครับ ยกที่8ครับแม่ซ้ายเต็มๆครับนับแรกนะครับที่พงศักดิ์เล็กได้ แล้วก็ นับที่2ครับ แล้วหลังจากนั้นก็พยายามจะเก็บครับแต่ว่าโดยความเก๋าเลยครับ แท็กติกเยอะครับ นักมวยฟิลิปปินส์ก็ประคองตัวไปได้ก็แบเบอร์แล้วครับ กรรมการสุภชัยวิเชียรวงศ์ครับชูมือให้พงศักดิ์เล็ก สิงห์วังชาครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนโฮเว่นซีบฮอนเมื่อชกกันครบ 8 ยกครับท่านผู้ชมครับเราจะพักชมโฆษณาสักครู่ครับเดี๋ยวจะกลับมาดูว่าเม็ดเงินโตโยต้าไทยแลนด์ป้องกันตำแหน่งครั้งแรกกับมาซากิคาวาบาตะนั้นใครอยู่ใครไปครับ
ผมยังมีหลักฐานหลายอย่างที่จะต้องชี้แจงให้ทราบกัน
กรุณานั่งลงก่อน
ผมยังไม่นั่ง
ทำไมคุณถึงไม่นั่ง
ก็ลมมันเย็น
ยาบรรเทาอาการริดสีดวงทวารตราปลามังกรเป็นยาแผนโบราณเม็ดเล็กๆรับประทานง่ายเป็นยาระบายอ่อนๆ
แซ่บอาหารเสริมสำหรับข้าวดียังไง
ทำให้ข้าวโตเร็วต้นแข็งแรงเพิ่มการแตกกอ
รวงข้าวใหญ่เมล็ดข้าวเต่งได้น้ำหนักดีเดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ใช้แซ่บ